สวัสดีค่ะ เสียงธรรมจากแดนไกลวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันนะคะ ในหัวข้อธรรมที่เกี่ยวข้องกับการประพฤติปฏิบัติของฆราวาสธรรมนะคะ ฆราวาสธรรมเนี่ยหมายถึงผู้ที่เป็นฆราวาสแต่ประพฤติตัวอยู่ในธรรม เป็นยังไงก็คือว่ารักษาศีลอันบริสุทธิ์ ศีลก็มีแค่ศีลห้าข้อนะคะ แล้วก็ทำบุญทำทานเป็นประจำ สวดมนต์ภาวนาเป็นประจำนะคะ ถ้ามีโอกาสก็เข้าวัดปฏิบัติธรรม สองวัน สามวัน ห้าวัน สิบวัน แล้วแต่โอกาสนะคะ ในฆราวาสธรรมเนี่ย เป็นกันได้ทุกคน สามารถเข้าถึงได้ทุกคน ขอให้คนคนนั้นบริสุทธิ์ด้วยศีล สมาธิ และปัญญา ศีล สมาธิ ปัญญา เป็นความเกี่ยวเนื่องเกี่ยวพันกัน เมื่อมีศีล ก็มีสมาธิ เมื่อมีสมาธิ ก็มีปัญญา นี่คือฆราวาสธรรมเบื้องต้น ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติทุกท่านนะคะ อย่าเพิ่งท้อในการปฏิบัติธรรมนะคะ ต้องค่อยๆสะสมไปทำให้เป็นกิจวัตรประจำวัน ทำให้เป็นเรื่องปกติ แล้วพบกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ